ปื๊ด ชนบทเมืองไหม เที่ยวไปภูระงำ น้ำศักดิ์สิทธิ์ภูหัน ดูตะวันหนองกองแก้ว YouTube Konluk lamchee Channel ภูมิใจเสนอ ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ชาวอีสาน เขียดพี่น้อง
แต่นี่อะไรอ่ะ
เขียดกันแน่สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee เช้าๆมื้อนี้ครับ Konluk lamchee พาพี่มาน้องมาเข้าสู่โหมดวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาครับ มาเข้าสู่บรรยากาศการเฮ็ดอยู่ในกินครับ วัตถุดิบมื้อนี้ก็มีแล้วนะครับ พี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่ง เป็นได้พี่น้องปื๊ดพี่น้องเขียดจะหน้า <laughs> เขียดจะหน้าหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงเขียดจะนานน้อย นี่แหละครับพี่น้องปองปายเขียดจะหน้านะครับเด้อนะครับหลานพานโอไปไต่มาเมื่อคืนเนี่ยไปจับอยู่หนองกุนงงครับพี่น้อง ก็เลยให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง นี่แหละเพิ่นเอื้อนว่าเขียดจ้าครับพี่น้องปองปายนะครับ เดี๋ยวไล่คบเขียดจะหน้าหน่อยป๊าดพี่น้องปองปายเป็นแต่สวรรค์คักบ่พี่น้อง พูดล่ะ บัดนี้พี่สาวว่าจะมกพะนะ มกหมอหรือมกยังประสาม ประสาม มกหมอหรือมกใบตอง มกใบตองพะนะ
ตาทำอะไรอ่ะ
ดูเขียด
มึงมองมันกระเป๋า
กัดเลยนะ ไปไปเอาเข็มขัดไปให้ตาเร็วๆพี่น้องปองปายเบิ่งดูครับพี่น้อง Konluk lamchee ผ้าผีผ้านองมาเบิ่งเขียดจาหน้าหรือว่าเขียดจาหรือว่าเขียดอีจ้าแหละครับพี่น้องปองปายเห็นบ่ เต้นอยู่ดงๆอยู่พี่น้อง ก็สิได้หลายมกอยู่ดอกครับนี่ <laughs> สี่หามกพุ่นละคือครับพี่น้องปองปายป๊าดเบิ่งดูพี่น้องเต้นบ่แม่นน้อยเด้พุ่นละ พุ่นละพี่น้องเห็นบ่ ก็จะเฮ็ดสองเมนู นะครับดังไฟก่อไฟไว้แล้วพี่น้อง พี่สาวว่าจะหมกหม้อน้ำกับอุหม้อน้ำ หมกหม้อนะครับพี่น้อง หมกหม้อ เขียดอีจาเด้พี่น้องปองไปคนหลงขี้เศร้าพี่น้องเบิ่งพุ่นละ แต่คือสวดอยู่โอ้คักแน่พี่น้องเอ้ย นะครับหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องปองไปวิถีถิ่นอีสานบ้านเฮาการดำเนินชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ Konluk lamchee ผ้าผีผ้าน้องมาเบิ่งเขียดจะหน้านะครับเรียกได้ว่าเป็น อีกหนึ่งส่วนนะครับของ เมนูแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับแนวอยู่แนวกินแบบอีสานบ้านเฮา ที่พ่อแม่พาอยู่พากินมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล <laughs> จากรุ่นต่อรุ่นนะครับสืบทอดกันมาเป็นวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมด้านความเป็นอยู่นะครับในการรังสรรค์หาอาหารนะครับบ่ต้องซื้อต้องหามีเวลาว่างก็ไปหาไต่กบไต่เขียดไต่ปูไต่ปลา <laughs> หาสอนเขียดเท่าไหร่พี่น้องเมื่อคืนนี่พาดโอหลานไปครับบ่พี่น้องป้องไปเห็นบ่พุ่นปื๊ดจะเป็นคักพี่น้องเอ้ยอะ บัดนี้พี่สาวก็สิเฮ็ดสองเมนูครับพี่น้อง ก็สิหมกใบตองน้ำแน่ก็สิหมกหม้อน้ำแน่ โอ้ ตัวน้อยจังซี่บ่ต้องใส่ขี้ยากเนาะ บ่ต้องใส่ขี้ยากพี่น้อง คำว่าใส่ขี้บ่แม่นใส่ขี้เขียดเด้เป็นว่าแบะแบะท้องมันแม่นพี่น้องแบะท้องออก ทำความสะอาดนะครับน้อยๆจังซี่มันบ่มีขี้ดอกพี่น้องหมกเบิดเลยนี่โอ้เต้นดงๆอยู่พี่สาวดังไฟไว้แล้วครับพี่น้องป้องไปก็กำลังสิหมกหม้อเด้อครับพี่น้อง ชาโคนี่แม่ชาโค ชาโค ชาโคดื้อดื้อชาโคแม่ ชาโคไป เออนางลงเออนั่นแหละ ชาโคครับพี่น้องป้องไปนี่ชาโค อีกตัวหนึ่งไปใส่บัวแพนด้า นี่แหละวิ่งดังนี่แหละพี่น้อง พานโอไปสอนมาเมื่อคืนนี่ทั้งสอนทั้งไต่น้ำ น้ำอยู่หนองกุดงงทงเทียน ทงหนองที่ไม่เคยเคยไปใส่อันเบ็ดอันแง่ปูหรอครับ ชาโค กินข้าวไปบ้านี่ชาโคชาโค เด้อ ฮะ โอ้ย นี่แหละครับพี่น้องปองปลาย Konluk lamchee จะ พาพี่พาน้องเอาเดี๋ยวค่อยเบิ้งได้พี่น้องได้ว่าหมกจังไดเฮ็ดจังไดเนี่ยเอารอเบิ่งครับพี่น้องปองปลายเอาเกลือใส่ก่อนพี่น้อง พี่สาวเอาเกลือลงไปซ่าก่อนพุ่นนะบ่ต้อง บ่ต้องนั่นยากพี่น้องบ่ได้ต้องเฮ็ดยากเอาเกลือใส่
มันสิเต้น
เรียบร้อยเลย
ถ้าแต่มันเต้นหนี้ล่างมัน
เออ เอาเกลือใส่ตายจ้อย แม่นบ่
แล้วนอกสรุป
บ่
นอกมัน
บ่ต้องนั่นเอาเกลือใส่ลงเป็นนอกก่อนได้พี่น้อง <laughs> ก่อนอื่นเขาจะทำ อันเขียดสดๆอยู่ในเขาเอาเกลือลงไปเลยครับพี่น้องมันก็จะตายเลย มันเป็นเมนูอาหารการกินของอีสานบ้านเฮาเนาะ
อืม
ป้าดงามเลย ได้บ่มันได้หลายหมกอยู่เด้เนาะ
ได้หลาย
พุ่นล่ะไฟขึ้นด้วย ป้าดพุ่นล่ะ เอ้ยตัวสวนเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ <laughs> ก็ว่าหมูตัวใหญ่สูงสูงสุดซ้ำนิ้วโป้งเลยเนาะ พุ่นล่ะ พี่สาวล้างมาแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากเอาเกลือใส่ตายเลยบัดนี้แม่ <laughs> เนี่ย
เนี่ยเอาบอม
โอ่งยายยุนไปดูสิ
อย่าจูอย่าจือ โอ้โห
แมวตกน้ำแหม
แมวตกตุ่มน้ำ ยายยุนตายเลย โอ้พี่น้องเอ้ยเขียดไหมพุ่นล่ะเขียดโม่ บักยางงามเลยบ่มันเขียดโม่เขียดจ้าเขียดจ้าหน้าเขียดจ้าหน้าเขียดจ้าหน้าพี่น้อง
มก
แต่ครับกำลังไฟไฟออกมาทำความสะอาดสิล้างน้ำสองสามน้ำก่อนมัน ล้างน้ำสองสามน้ำก็สิมกทำการมกหม้อมกใบตองพี่น้องเอ้ยชาโคอย่ากัดสวิงเด้อ ชาโคไป เอ้หมอนี่ ชาโคหน่อยนี่ พี่น้อง
ตัวนี้ก็ลักสิออก
มันบ่ทันตาย
ถ้าแต่ต้องเข้าไปสุดเส้นไปละปล่อย
เว้ย เขียดเต้นหนี้บัดนี้ ปล่อยมันไปโลด อ๋อเพิ่งเต้นหนีนะพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ ไปจับมันมาไม่สร้าง โอ้ยเพิ่งเต้นหนีก็พอ งามครับ โตกำลังงามเนาะ
กำลังงาม
แกงซะน้องไม่สมคือสิร้อยองลองดีเลยนี่ขาสีปางงางเลย
โอ้ยแสบปวดแล้วจะไปตู้หอมห่วยๆพุ่น
สีปางงางเลยเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่เขียดจะหน้าหน่อย โตกำลังงามพี่น้องหลายเติบอยู่ ทำการนอก <laughs> ทำการนอกด้วยการใส่เกลือ ถ้าบ่นอกใส่เกลือปุ๊บเต้นหนีครับพี่น้องมันเต้นเร็ว ก็จะ ทำอาหารอีสานพื้นบ้านเฮา กันนอกด้วยเกลือซะก่อน เดี๋ยวค่อยรอชมขั้นตอนต่อไปได้ครับพี่น้องการหมกการอุ
ค่าอีกแล้ว เอ๊ะ ไว้ทำ นี่เอาไว้ทำ
แล้วกินบ่ล่ะ
กินกลับ
เด้
เห็นหน้ามันเสียบก็เขียดที่โมก็เห็นหน้าเขียดที่แหม
หมกเขียดจีน่าเนาะ
แม่น
อุเขียดจีน่าพี่น้องเอ้ยอุหม้อหมกหม้อ
หมอแล้วคนเขาไปก่อน
บ่เติมน้ำติเนี่ย
เดี๋ยวให้มันหอนมันเขียดอยู่จังน้อยก็มันก็น้ำก็บ่ข้าว
ผักอีเลือดเกิดอยู่ตามดิน
ใบเลิศใบบักกูด ผักชีผักอีตู
หมกเขียดจะหน้าหมกหม้อเขียดจะหน้าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หอมห่วยๆ
หอมไม่ห่วยเลย ปรุงเลย ปรุงไปแล้วนะ
ปรุงเนี่ย ใส่ซ้ำนั่นล่ะใส่หลายแล้วมันเค็ม
ชูรสใส่แล้วติ
ใส่ใส่หน่อยๆเด้
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนี่ นี่ นี่นี่ อย่างว่าเทผักลงได้การเลย
ทานใส่